ใช่ใช่ค่ะ ก็เป็นสาขาแรกของที่นี่เลย แล้วก็เปิดยิ่งใหญ่มาก
เป็นยังไงบ้างคะได้เข้าไปลองชมข้างในหรือยัง
อืม เป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยดีนะ รู้สึกรู้สึกรู้สึกถึงความความ glam ที่แบบว่า Uranus Clinic ก็แสดงทุกสาขา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตาม รู้สึกว่าเข้าไปแล้ว เขาจะดูแลอย่างดี ดูแล อย่างที่เราเป็นดารา
อ่า เป็นยังไงบ้างคะคุณเกรซพี่เกรซ
ไม่นอกจากความ glam แล้วผมว่ามีความ สบายเหมือนอยู่บ้านมากกว่า เพราะเวลาเราเข้าคลินิกอะผมว่าเราต้องการความแบบรู้สึกทำไงก็ได้ให้เราแบบผ่อนคลายมากที่สุด ผมรู้สึกว่า Uranus Clinic เนี่ยทำได้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับใช่ประมาณนี้
มีการต้อนรับที่ดีนะครับจากพนักงาน แล้วก็ที่นี่ก็คือตรงคอนเซ็ปต์เราจะไปที่ไหนครับ เพราะว่าที่นี่คืออาณาจักรแห่งความงาม
เออ
ใช่มาที่นี่ครบจบจบในที่เดียว
พี่จริงเหรอคะ
ครับก็ดีครับผมเอ่อสาขานี้เท่ดีครับเป็นสีแดงครับแล้วก็มีห้องส่วนตัว
เย่
ใช้ที่กลางกัน ใช่ งั้นอยากให้สุดท้ายอวยพรเลยค่ะ ให้กันร่วมอวยพรใกล้จะ
ได้ครับ พี่ว่าเปิดเลย
ค่ะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะกับทางยูเอ็นไอก็เข้าสู่ปีที่หกแล้วก็จะยิ่งใหญ่แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆเนาะแล้วก็ได้มีงานอย่างนี้ได้มาเจอกับพี่ๆแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนแล้วก็ได้มาร่วมยินดีกับยูเอ็นไอไปเรื่อยๆ
ครับ ก็เช่นกันนะครับก็ขอให้ Uranus Clinic ก็ มีสาขามากขึ้นขึ้นไปแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนึกถึงพวกเราด้วยนะครับ ทั้งห้าคนแล้วก็ขอให้มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ อ่าครับ
ยินดีมากๆจริงๆนะครับ มี ยี่สิบ กว่าสาขานะฮะทั่วในเมืองไทยขอให้มี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้ก็คือที่ Central Westgate เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดอีกที่หนึ่ง
ครับ
สุดยอด
ก็ขอแสดงความยินดีกับ Uranus Clinic ด้วยนะครับ ก็เชื่อว่า รักษามาตรฐานได้ดีเยี่ยมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้เจริญก้าวหน้าใน ในการงานในธุรกิจนี้ครับ แล้วก็ คล้ายๆเกรนครับอย่าลืมพวกเรานะครับ
ครับ ผมพูดเล่นๆเล่นๆจริงๆแล้วอ่ะใช่
อ่ะพี่พลอยคะในฐานะพรีเซนเตอร์อ่ะเชิญชวนแฟนๆหน่อย เอ่อในคือจริงๆแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ในกันแดดค่ะใช่ของยูเอนัสค่ะคือจริงๆแล้วนอกจากคลินิกนะคะ จะเป็นคลินิกเสริมความงามแล้วเอ้ยดูแลเรื่องความงามแล้วเรื่องหัตถการแล้วจริงๆก็จะมีตัวเซรั่มแล้วก็มีตัวกันแดดด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาลองหรือว่าอยากมาลองใช้จริงๆก็เข้าไปที่คลินิกนะคะแล้วก็ให้คุณหมอแนะนำอะไรต่างๆได้เลยหรือว่าเอ๊ะอยากจะซื้อเซรั่มหรือคลินิกก็เข้าไปที่
อืม
Uranus Clinic กันก่อนได้ค่ะ โอเคค่ะ